ที่นี่คือศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสาน Smile Lemon นะครับ เริ่มทำกันมาประมาณปีที่ 7 แล้ว ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย พวกเรารับราชการนะครับมันก็จะเป็นเกษตรกรวันหยุดเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะทำประโยชน์ให้กับ ประชาชนหรือชุมชนย่านบางตลาดนี้ได้ เนื่องจากแถวนี้เขาจะเป็นการปลูกพืชเชิงเดี่ยวซะส่วนใหญ่ก็คือจะมีความเสี่ยงสูงหน่อย สิ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะสร้างแหล่งความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่นี่เป็นเรื่องของการนำนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาใช้ในพื้นที่ระบบเกษตรอัจฉริยะ ใช้ชื่อว่า HandySense มีการจัดระบบการให้น้ำพืชที่ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยควบคุมหรือสั่งการได้ อย่างเช่น ในช่วงฤดูร้อนเนี่ย อุณหภูมิในโรงเรือนจะสูง หรือความชื้นในอากาศค่อนข้างน้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งเวลาช่วงไหนที่อุณหภูมิสูง เราอาจจะให้น้ำช่วงเวลานั้นนานหน่อยนะครับ เพื่อที่จะลดความร้อนแล้วก็เพิ่มความชื้นในอากาศ เราจะมีเครื่องวัดอยู่นะครับ จะสามารถบอกเราได้โดยเราดูที่มือถือนะครับ มันจะมีแอปพลิเคชัน เราก็จะสามารถปรับจำนวนและจำนวนครั้งต่างๆจำนวนช่วงเวลาได้ เดิมก่อนให้ระบบ HandySense เนี่ย ในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เราใช้ระบบ มือถือ คือถือสายยางพอถือเดินเนี่ยมันก็ต้องใช้ เวลานะครับ แล้วก็สิ้นเปลืองแรงงาน แล้วก็บางครั้งให้น้ำเกินความจำเป็นนะครับแฉะไปหรือน้อยไป แต่พอมาใช้ระบบ HandySense เนี่ยเราประหยัดไปได้เลย เราไม่ต้องใช้คนงานเลยนะครับ ขณะเดียวกันปริมาณน้ำเนี่ยก็ได้ตามความต้องการของพืช ผลผลิตก็จะดีขึ้นประมาณเกือบเท่าตัวตอนนี้ พอผลผลิตสูงขึ้นคุณภาพดีขึ้น รายได้ก็จะสูงขึ้น